ผู้เจ้าบอกว่าไม่มีประมาณเครื่องวัดสอบใดๆไปตรวจสอบความเป็นพระอรหันต์ได้ โยมไม่มีเครื่องมืออะไรไปตรวจสอบบุคคลใดก็ตาม ว่าจะเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดหรืออะไรอย่างไร แต่เขาคนนั้นสามารถตรวจสอบตนเองได้ตามหลักธรรมอันนี้ เพราะผู้เจ้าบอกว่า <coughs> ตรัสไว้กับนางมิคสาลา บอกเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตตถาคตคนเดียวที่รู้ เป็นหนึ่งในทศพลญาณของผู้เจ้าความรู้ ญาณคือความรู้ในความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลไม่มีสาวกคนใดรู้ตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นผู้เจ้าตรัสกับพระอานนท์ต่อไปอีกว่าเพราะเหตุนั้นแหละพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้เห็นไหม